เข้ามาปลอบใจเพชรสมานสมานกันไปนิดนึงครับแม่ไฟนี้ ก็เกมมาชกเป็นไง พี่โอ
ก็วันนี้เร่งไม่ขึ้นครับ
เร่งไม่ขึ้นเลยยกไหนที่เร่งไม่ขึ้น
ก็อ่านเกมว่ามาแทนก็1 2 3ก็ไปเรื่อย ก็จะมาเล่นยกสี่ พอมาเล่นยกสี่ก็ไม่ทัน
ยกสี่ก็พอที่จะทำได้อยู่นะ
ครับก็เริ่มมาแล้วก็ มาเสียลูกล้มครับลูกล้ม
อ๋อล้มไปยกนะ
ครับเกี่ยวไม่ไป ครับพี่เขาแข็ง
ครับ ครับร่างกายเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็แล้วก็ร่างกายก็เสียความมั่นใจไปเยอะ
โอ้เพราะมันแพ้มาหลายไฟติดเนาะ
ครับ
คู่ชกเป็นไงบ้างเพชร
ก็พี่เขาแข็ง ครับพี่เขาแข็งมากระดูกแข็ง ครับ
ครับน้ำหนักพิกัดที่ชกวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็น้ำหนักพอดีครับไม่
พอดีอยู่ใช่ไหมจะเป็นแต่ว่าเร่งไม่ขึ้นนั่นเอง
ครับ ใช่ครับก็มาแทนด้วยครับ
อ๋อปกติเนี่ยต้องชกเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ปกติไม่มีรายการครับแต่ก็ซ้อมมาเรื่อยพอ เพิ่งมารู้ตัวได้ประมาณ7-8 วันนี้ครับ
อ๋อ7-8 วันเนี่ยก็ไม่
ก็เร่งซ้อมมาเลยครับ
น่าพอใช่ไหมวันซ้อมมันไม่น่าพอใช่ไหม
ครับ ใช่ ครับ
เอาเพชรสมานฝากแฟนคลับหน่อย
ครับก็
ติดตามใหม่
ทำให้ผิดหวังแล้วครับก็ ต้องพักก่อนครับแล้วก็เราดูปีหน้าครับ
พักร่างกายก่อนนะ
ครับ
เอาละครับนี่ก็เพชรสมานครับมาเป็นกำลังใจปลอบใจน้องครับ
เชียร์วันนี้
ก็วันนี้ทำไม่ผิดหวังแล้วครับก็ต้องพักก่อนดีกว่าครับ ต้องบอกทางทีมงานว่าขอพักก่อน
พักเลยเหรอครับ
ครับ
ตั้งเป้าไว้กี่เดือนครับนานไหม
ก็รอดูร่างกายด้วยครับ
อ๋อ
ก็แพ้มาติดต่อกันก็เสียความมั่นใจ
พักให้เกิดความกระหายก่อน
ครับ
อ่ะโอเคอีกนิดนึงกับแฟนมวยครับ
ก็ขอโทษวันนี้ทำให้ผิดหวังกันแล้วครับ ก็ เราลุ้นกันปีหน้าครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผม
ต้องให้กำลังใจครับสำหรับคนแพ้ครับน้องบอกว่าขอพักร่างกายให้เข้าที่เข้าทางอีกนิดนะครับ วันนี้นี่ค่อนข้างจะเร่งไม่